ผมเอาเงินไปอยู่ที่สามหมื่นเล่นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน มันได้มาอยู่เกือบสามล้าน ช่วงแรกนี้ได้ พอไปสักระยะหนึ่งมันก็เริ่มเสีย เราก็เชื่อว่าอืมเดี๋ยวมันต้องได้ขายกิจการเซ็นโอนกันตรงนั้น เดี๋ยวนั้นมีอะไรอยู่ที่ตัวมีแหวนก็ต้องจำนำแหวน มีสร้อยต้องจำนำสร้อย หมดสร้อยหมดแหวน ทุกอย่างหมดแล้วในตัวเหลืออะไร เหลือพาสปอร์ตจำนำและเอาเงินมาเล่น ถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สมองคิดแล้วว่าจะต้องไปบ่อนทำให้ใครรวยได้ไหมได้เจ้าของบ่อน <laughs> นะแทงทีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเขาจะจัดคนแจกไพ่ระดับเซียนเนี่ยมา ผมเคยจับเขาได้และผมไม่ยอม และผมก็โดนอุ้มออกมา ไปอบรมในห้องเย็นว่าจะกลับเมืองไทยไหม หรืออยากจะอยู่ที่นี่ถาวร ถ้าเรายังโวยวายอยู่ เขาก็คงจะใช้มาตรการหนักของเขา ซึ่งอาจจะหมดลมหายใจสำหรับเราก็ได้ ชิ้นส่วนร่างกายอาจจะอยู่ไม่ครบ จะเจอทีละชิ้นตามคลองเจ้าของโรงงานทอผ้า ซื้อปืนฆ่าตัวตายหน้าบ่อน ที่ว่าผมเนี่ยเข้าไปเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้คิดจะไปเล่นไปเป็นเพื่อน แต่เพื่อนเนี่ยเขาเขาเล่น เราก็ไปดูเขาดูดูแล้วก็เลยอยากความอยากลอง สถานที่ที่เล่น Casino เนี่ยมันก็จะมันเป็นเป็น entertain ใหญ่ใช่ไหมมีวงดนตรีเล่นมีเบียร์ให้กินทุกอย่างฟรีหมด การที่บริการดีทุกอย่างต้องฟรีหมดกินฟรีอยู่ฟรี มีวงดนตรีให้มีสาวบริการ อยากทานเบียร์ได้ทาน อยากทานข้าวที่โต๊ะเล่นได้ มันช่วยให้การเล่นเนี่ยมันเกิดอภิรมย์เพลิดเพลิน แต่หารู้ไหมว่าตรงนั้นนั่นน่ะคุณเริ่มเสพมันติดเข้าไปติดเข้าไปติดเข้าไป พอวันศุกร์ปุ๊บหยุดงานราชการหรือว่าออฟฟิศหยุดสมองมัน ต้องไปแล้วเว้ยโทรและจองรถที่นั่งกับทางบ่อนแล้ว พอสุราเข้าไปอยู่ในร่างกาย ใจก็ฮึกเหิม เอ๊ะลองสักตาสองตาสิวะอะไร ก็ช่วงแรกเนี่ยได้ ช่วงแรกนี่ได้ พอไปสักระยะหนึ่งมันก็เริ่มเสีย เราก็เชื่อว่าอืมเดี๋ยวมันต้องได้ มันต้องได้คืน มันต้องได้คืน แต่มันก็ไม่ได้คืนจนกระทั่งบ้านหมดไป ครอบครัวก็สลายหายไป ก็ไปเจออากงคนหนึ่งแกก็ไปเดินตลาดแล้วไปเจอกันเนี่ยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นในบ่อนเลยนะอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้แกฟัง แกก็สอน มันมีวิธีเล่นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอาแปะเนี่ยอยู่ได้เพราะตรงนี้แต่ไม่ได้ว่าร่ำรวย แต่ก็อยู่ได้ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แกก็สอนวิธีการเล่น การอ่านไพ่ทรงไพ่พอกลับได้ได้คำสอนจากอากงแล้วอากงก็พาเราเข้าไปเล่น <laughs> เล่นให้ดู ณ ปัจจุบันนี้ถือว่าได้ ถ้าบอกกับสังคมคนอื่นเนี่ยผมจะไม่กล้าบอก ผมก็จะบอกว่าค้าขาย <laughs> เออเงินดีไหมมันก็ไม่ใช่ว่าจะดี แต่มันก็พออยู่ได้เดือนหนึ่งเนี่ย เลี้ยงตัวเราเองเนี่ย หมื่นกว่าบาทสองหมื่นบาทเอ่ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมไปจันทร์ถึงศุกร์ห้าวัน หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนทำงานเอ่อที่ไปมาแล้วก็จะเป็นที่ปอยเปตเอ่อระนองไปเกาะข้ามเกาะไปทางพม่า นะครับไปพม่าก็เกาะสนกับเกาะสองแล้วก็ทางมาเลมาเลเซียเอ่อลาวออกทางมุกดาหาร เรียกว่าอะไรสวรรณเขตจะเป็นที่ปอยเปตเพราะมันค่อนข้างจะใกล้ ก็จะมีรถทัวร์ของทาง บ่อนรับส่งให้ ก็เป็นบริการของเขาเป็นฟรีนะฮะไปฟรีกินฟรีทุกอย่างฟรีหมดแต่เพียงแต่ว่านั่งรถของทัวร์บ่อนไหนก็ต้องไปเล่นบ่อนนั้นห้ามออกความแตกต่างเนี่ยผมว่ามองว่ามันเกิดจากเจ้าของเงินทุนที่ไปเปิดบ่อนมากกว่าอย่าง ของทางปอยเปตเนี่ยเดิมเลยเป็นคนไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะรู้อุปนิสัยของคนไทยที่ว่าชอบอะไรแบบไหนทั้งกับข้าวทั้งการบริการแล้วเขาก็มีลูกล่อลูกชนว่าเออช่วงนี้ทำยังไงให้ให้คนเล่นได้และตลบเอาเงินคืนทีหลังอย่างไร คนที่จะเล่นเป็นอาชีพเนี่ยนะฮะขอย้อนนิดนึงว่าที่จะเล่นแล้วให้ได้แล้วก็อยู่ได้อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคือต้องทำใจได้ได้แล้วต้องเลิกถ้าไม่เลิกเงินที่ได้มากำไรมามันก็จะหมดไปพร้อมกับทุนที่เราลงทุนเล่นไปผมเคยเห็น เจ้าของโรงงานทอผ้า ถึงขั้นฆ่าตัวตายขายกิจการเซ็นโอนกันตรงนั้นเดียวนั้น และเอาเงินมาเล่น เพื่อจะเอาเงิน ที่จะต้องใช้หมุนเวียนในบริษัทเนี่ยกลับคืนมา สุดท้ายมันก็หมดไปแล้วก็ไม่กล้ากลับมาสู้หน้าวงตระกูล ก็ไปซื้อปืนฆ่าตัวตาย หน้าบ่อน อ๋อมีครับอันนี้อยู่อยู่เป็นประจำเนืองๆเลยสำหรับคนที่จิตใจอ่อนน่ะ และต้องการที่จะเอาคืนให้ได้เนี่ยมีอะไรอยู่ที่ตัวมีแหวนก็ต้องจำนำแหวน มีสร้อยต้องจำนำสร้อย หมดสร้อยหมดแหวนทุกอย่างหมดแล้วในตัวเหลืออะไรเหลือพาสปอร์ตจำนำ เขาก็จะได้กันอยู่ประมาณ สี่ร้อย แปดร้อย แล้วแต่แทนที่จะเลี้ยงชีพหรือว่าหาทางที่จะกลับมาบางคนก็ไปเล่นต่อ จนไม่มีอะไรเหลือ กลับไม่ได้ถ้าบางคนไม่รู้ก็อาจจะไปปล้นชิงวิ่งราวซึ่งคนไทยไปอยู่ฝั่งโน้นปล้นจี้ชิงวิ่งราวบางทีตำรวจของทาง ทางด้านฝั่งขนูนเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาไม่แจ้งหรอกเขารู้แล้วว่าไอ้นี่ไม่มีอะไรเขาก็ให้ยำกันเองยำจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็โยนทิ้งคลอง ในบ่อนนี้จะปลอดภัย แต่พอออกประตูมาปุ๊บนี่แม้แต่ว่า รถเขามาชนเราเองเนี่ยกลายว่าบางทีเราผิด <laughs> แล้วเราต้องเสียเงินให้เขาถ้าเกิดเขาอยากต้องการเงี้ยเขาจะมาลุมเราเลยอะ ผมเคยเสียมากสุดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหกแสนบาทได้ ผมกะว่าผมจะเล่นอยู่แค่ สามหมื่นแต่ช่วงนั้นทำใจไม่ได้คือมันหมดไป ก็จะเอาคืน เงินที่นั่นมีการบริการโอนเข้าบัญชีของทางบ่อนพอโอนเข้าเสร็จปุ๊บทางทางมือถือแล้วเขาก็จะเอาเงินก้อนนั้นนะเอามาให้เราเล่นมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเอาเงินไปอยู่ที่สามหมื่น เล่นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน มันได้มาอยู่เกือบสามล้านแต่ถามว่าไอ้สามล้านเนี่ยมันคุ้มกับไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันเสียไปไหม บ้านครอบครัวรถและผ่านมาทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยได้เงินก้อนนั้นเท่านั้นอีกเลย อ่ะต่อเดือนนะหมื่นสองหมื่นต่อเดือน แล้วต้องได้แบบว่าเก็บตกอ่ะ ก็คือ วันละสองพันพันหนึ่งบางวันสองร้อยก็ต้องเอา ผมบอกได้เลยว่าอาการผีพนันเข้าสิงก็คือ มีสองประเด็นคือเสียแล้วไม่ยอม จะเอาคืนให้ได้ เขาเรียกว่าเล่นแบบไม่มีเป้าหมายเล่นแบบขาดสติอย่างเช่นว่าอยู่กับบ้านเนี่ยโอ้ตั้งใจวันนี้มาเล่นโอเคอย่างดีเลยตั้งใจอย่างดีเลยว่าวันนี้จะไปเล่นเอาแค่หมื่นเดียวนะเสียก็เสียหมื่นเดียว ถ้าได้ก็ได้หมื่นเดียวเอาแค่นี้เราตั้งตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ย ปรากฏเราเล่นไปแล้วปรากฏว่าเสียไปหนึ่งหมื่นไม่ยอมไปถอนเงิน เอ ที เอ็ม ออกมา ผีพนันเข้าสิงแล้วให้บอกตัวเองเลยว่านั่นคุณผีพนันเข้าสิงคุณแล้วนะ เพราะคุณไม่ยอมไม่สามารถตัดใจจากมันได้ มันเสพติดเข้าไปแล้วถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะวันหยุดจากการทำงานปุ๊บเนี่ยสมองคิดแล้วว่าเอ้ย จะต้องไปบ่อนนี่นี่นี่คือคุณติดแล้ว มันลงลึกแล้ว อันนี้สำคัญเลยให้บอกตัวเองเลยว่าต้องหยุดเลยหยุดห้ามเลย ทำให้ใครรวยได้ไหมได้เจ้าของบ่อน <laughs> เจ้าของบ่อนรวย รวยขนาดเป็นหมื่นล้าน เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นไฮโลรูเล็ตนะสล็อตหรือว่าจะเป็น ไพ่เขามีวิธีโกงเราหมดเนี่ย <laughs> เพียงเราจะดักทางว่า ตาเนี่ย เขาจะโกงยังไงแล้วเราจะต้องดักทางเขายังไงผู้เล่นหมดสิทธิ์ที่จะโกงเขาคืนไม่มีเลยไม่มีประตูไหนเลย เพราะว่าเราต้องวางเงินแทงก่อนที่เขาจะเปิดเกมเล่นเขาจะมีห้อง control ห้อง control ของเขาคือห้องควบคุมเนี่ยโดยเฉพาะเลยเป็นเป็นหน้าจอเนี่ยเป็นร้อยร้อยจอกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นพันตัวสำหรับบ่อนใหญ่ๆเพื่อจะ ส่งดูพฤติกรรมของคนเล่นสมมติว่าเล่นทิ้งตาเราเป็นหมื่นนะแทงทีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเขาจะจัดคนแจกไพ่ระดับเซียนเนี่ยมาแล้ว หรือถ้าหากเล่นไฮโลเขาก็จะหาอารีโมทที่ดีที่สุด <laughs> มากดนะคนเปิดถ้วยเขามีเครื่องมือที่เขาจะจะเอาเงินให้ได้ ผมเคยจับเขาได้และผมไม่ยอม และผมก็โดนอุ้มออกมา <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่แค่โวย เพราะโวยเสียงดังมากรำคาญเขาก็ให้รปภอุ้มเราไปอบรมในห้องเย็นว่าจะกลับเมืองไทยไหม จะกลับไหมหรืออยากจะอยู่ที่นี่ถาวรถ้าเรายังโวยวายอยู่เขาก็คงจะใช้มาตรการหนักของเขาซึ่งอาจจะ หมดลมหายใจสำหรับเราก็ได้ ชิ้นส่วนร่างกายอาจจะอยู่ไม่ครบจะเจอทีละชิ้นตามคลอง ระหว่างกั้นเพื่อนบ้านเราทางด้านทิศตะวันออก <laughs> ตอนที่เดินเข้าไปหามันเนี่ยไอ้วงการพนันเนี่ยผมยอมรับนี่ผมติดมัน ทำใจไม่ได้เสียแล้วไม่ยอม แต่ไปเห็น คนที่เขาหมดเนื้อหมดตัว เล่นถึงหัวใจวาย หงายท้อง เห็นเจ้าของโรงงานทอผ้าฆ่าตัวตายหน้าบ่อน มันเป็นสิ่งที่สะท้อนกับตัวเราเลยว่าวันหนึ่งเราจะเป็นแบบนี้ไหมชีวิตเราจะเอายังไง ใช่ถ้าเรายังไม่เลิกวันหนึ่งเราก็คงจะเป็นเหมือนเขาเหล่านั้น ที่เรายังสามารถเลี้ยงตัวเองได้รอดเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง นะที่ยึดเป็นอาชีพแล้วก็ยังทุกวันนี้รอดตัวเองเนี่ยรอดมาได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมาเป็นระยะเวลาถึง หกปีเนี่ย ผมคิดว่ามันฟลุกมันไม่ได้ว่าเล่นเก่งหรอกเธอนะมันฟลุก วันหนึ่งมันต้องพลาด แต่เราเพียงเรายังไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเนี่ย สร้างอะไรให้กับครอบครัวบ้าง ไม่ได้สร้างอะไรเลย ทุกวันนี้อยู่ตัวคนเดียว เพราะว่า พอเขารู้ว่าเราอาชีพแบบนี้ มันก็ มันเป็นอาชีพที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ เขาไม่เชื่อหรอกว่า มันจะอยู่ได้ แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่เชื่อมันจะอยู่ได้ ขอให้มีช่องทางอื่นที่ผมสามารถทำได้ผมก็จะไป เลิกเล่นเลย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ